สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลุ่มผมนะครับ จะพาไปเที่ยววัดใหญ่กันนะครับ
หมูเด้ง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  หมูเด้ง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 ดูดึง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 หมูเด้ง ดีดูดีดูดีดูดีหมูเด้ง หมูเด้ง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  หมูเด้ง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 
แม่ขอตั้งเที่ยววัดใหญ่หน่อยต้องทำงานแม่ แม่ยังไม่วางสาย สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารัก ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วนะครับ จากที่เราเดินทางมาจากอยวนะครับ สวัสดีครับทุกท่านผมรัตพลนะครับ วันนี้ผมจะมาทุกท่านพาทุกท่านมาดูเนี่ยวัดใหญ่ชัยมงคล หนึ่งในวัดที่มีความสำคัญด้านสถาปัตยกรรมที่สุดในอยุธยาเลยครับ และมีความเกี่ยวข้องกับพระนเรศวรอย่างลึกซึ้งเลยนะครับ เราจะพาไปข้างในกันเลยครับ เฮ้ยไอ้อาร์มแป๊บนึงมึงหยุดก่อน ผมไม่แค่คนชิวๆนะครับ ถึงแม้ว่า deadline จะวันจันทร์แล้ว แต่กลุ่มผมก็ยังชิลอยู่ มาครับทุกคนต่อมานะครับ ผมจะพาไปดูว่าที่วัดนี้มาเกี่ยวข้องกับพระนเรศวรยังไงนะครับ เริ่มจากการที่เราเนี่ยจะเริ่มค่อยๆเดินไปก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็จะหลบมอไซค์ก่อนนะครับ
หลบมอไซค์ครับ
ก็ทีนะครับ ทุกคนพอดีว่าเพื่อนผมมันไม่ค่อย pro player แล้วก็ไม่หล่อเท่าคน ไม่หล่อเท่าคนพูดนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะได้รู้แล้วว่า วัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยเกี่ยวข้องกับพระนเรศวรยังไง เพราะตอนนี้เราอยู่ที่ตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะมาเล่าประวัติของวัดใหญ่ชัยมงคล วัดใหญ่ชัยมงคลหรือเดิมทีเรียกว่าวัดป่าแก้ว ซึ่งถูกสร้างในสมัยของพระเจ้าอู่ทองเนี่ย ต่อมาได้กลายเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลเพราะว่าเป็นการเฉลิมชัยของพระนเรศวรในการทำสงครามยุทธหัตถี ตามนิริตเลงพ่ายที่คุณครูโดนัทได้สอนนะครับ และต่อมานะครับเราจะเข้าไปที่ตำหนักนเรศวรมหาราชนะครับ และตอนนี้นะครับผมจะเข้าไปทำการสักการะพระนเรศวรนะครับ และนี่นะครับก็คือการสักการะพระนเรศวรนะครับ ซึ่งจะมีบทสักการะ โอเคครับ หลังจากที่เราสักการะพระนเรศวรแล้ว เราจะมาที่หนึ่งในจุดเด่นที่เด่นมากๆของวัดใหญ่ชัยมงคลก็คือ พระเจดีย์ชัยมงคลนะครับ ต่อมานี่จะเป็นการเดินชิวๆของคนหล่อชิวๆนะครับ
ถ้ากินแล้วจะขอแม่ไหมอ่ะ
ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าศัตรูพืชเป็นไง
เอาใหม่ทำใหม่นี้เสียงมันเข้า
อันนี้นะครับ เราเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดในวัดใหญ่ชัยมงคล พญานาคพญานาค
พญานาคมีอยู่จริง
เจ้าเสือเรื่องพญานาคบอคำแก้ว โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์โอ้ยพญานาคี ต่อไปนะครับจะเป็นเจดีย์ชัยมงคล ซึ่งเป็นเจดีย์ที่ถือว่าสูงที่สุดของวัดใหญ่ชัยมงคลแล้ว ตามมานะครับ นี่นะครับก็เป็นกำแพงที่สร้างในยุคกรุงศรีอยุธยามีแอร์ด้วย ซึ่งสถาปัตยกรรมกรุงศรีอยุธยานะครับถือว่ามีความสุดยอดมาก ถึงขนาดที่ว่าสามารถติดตั้งแอร์ได้นะครับ และเราก็มาถึงแล้วนะครับ เจดีย์ชัยมงคล เจดีย์ชัยมงคลนะครับ ได้มีนักประวัติศาสตร์ได้สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเฉลิมชัยชนะของพระนเรศวรมหาราชของอยุธยา ที่มีชัยชนะเหนือพระอุปราชของพม่านะครับ ผมจะพาไปดูวิวทิวทัศน์ด้านในพระเจดีย์นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนพระมหาเจดีย์ชัยมงคลครับ ซึ่งเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในกรุงศรีอยุธยาของเรานะครับ
มองลงไปแล้วล่ะ
และนี่นะครับก็คือวิวรอบๆของเจดีย์นะครับ ซึ่งสามารถมองเห็นได้ทั้งเกาะเมืองเลยนะครับ สวัสดีครับผมไมเมเซฟผมเป็นฝรั่งนะครับเพิ่งมาอยู่ไทยวันแรก วันนี้นะครับผมก็เลยจะกลับ
No reaction
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับพระนเรศวรต่อมานะครับเราจะไปหาอะไรกินกัน ให้ทายในนี้ใครกินเยอะสุด
ดูจากขนาดตัวก็รู้ ขนาดพุงเนี่ย
เฉลยนะครับ คนที่อ้วนที่สุดในนี้ก็คือไอเซฟ